สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้เอารถกระบะ 4 ประตูตัวสูง 4WD หรือขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะครับมาให้รับชมกันอีกแล้วนะครับถ้าใครสนใจยังไงนะครับแอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยหรือโทรมาได้เลยนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Triton 2.4 Premium Plus นะครับเป็น 2.4 GT Premium Plus นะครับเกียร์ออโต้ รถปี 2019 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเป็นสีส้ม สีเด่นสีเปิดตัวของ Mitsubishi Triton รุ่นนี้เลยนะครับพี่ๆบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันและออปชั่นอื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวเราไปรับชมเลยนะครับสำหรับรายละเอียดตัวรถราคาเลขไมล์ผมขึ้นให้ที่ข้อความด้านล่างนี้นะครับแต่ที่พี่ๆยังไม่ทราบก็คือสภาพตัวรถมันเป็นยังไงบ้างไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับเรามาเริ่มดูกันที่ตัวล้อก่อนเลยครับพี่ๆนะเป็นล้อเดิมโรงงานขอบ 18 นะครับสีเทาหน้าเงานะครับยางได้เป็นยางมิชลินนะครับพี่ๆปี 2022 เลยนะครับนี่เลยครับปียางนะมิชลินปี 2022 ขนาดยางครับ265 60 R18 ครับล้อสวยๆนะครับไม่มีการขูดฟุตบาทมานะครับจานเบรกเดิมสภาพสวยมีวีแหว่งนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยๆได้ดูช่วงล่างนะครับ นี่ครับที่ล้างให้แล้วนะครับเอี่ยมเลยนะครับล้างให้เหมือนรถออกห้างป้ายแดงที่สุดนะครับพี่ๆสีส้มสวยรอบคัน นะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับ 2.4 นี่เลยครับ กล่อง ABS ใช้งานได้ตามปกติกรองอากาศทุกอย่างเช็คให้หมดแล้วแบตเตอรี่ไฟมาเต็มนะครับน็อตเดิมโรงงาน ไม่มีการแกะการถอดการไขใดๆทั้งสิ้นสำหรับน็อตฝากระโปรงหรือน็อตต่างๆในส่วนของ ห้องเครื่องนะครับเครื่องแห้งสนิท นี่เป็นอีกคันหนึ่งที่บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับพี่ๆตัวท็อปสุดนะ 2.4 GT Premium Plus ด้วยนะครับ นี่เลยกันชนหน้าเป็นสีดำเงา สีดำเมทัลลิกแบบนี้เลยครับกล้อง 360 องศานะครับมีมาให้ด้านหน้าก็เซ็นเซอร์กล้องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่รอบคันนะครับเซ็นเซอร์ก็มีให้รอบคันนะครับ ส่วนยางก็อย่างที่บอกไปสเปคเดียวกันทั้ง4ล้อนะครับ นี่ครับ สีเงาเงาฉ่ำๆนะครับสีสวยเดิมโรงงานมาดูภายในครับออปชั่นมีอะไรบ้างสำหรับตัวภายในนะครับ เลขไมล์นะครับนี่เลย 133,000 โลนะครับไม่ต้องห่วงนะ ไมล์หลักแสนจริงแต่สภาพรถสวยนะพี่ๆนะเครื่องนิ่งกริบเลยนะครับส่วนเครื่องเล่นนะครับมี Navigator ให้กล้อง 360 องศานี่เลยครับผมเห็นชัดเจนเหมาะมากๆนะสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าก็ได้ครับมันทำให้เราขับรถได้ง่ายมากขึ้นถอยได้ง่ายมากขึ้นนะครับพี่ๆนะ มันสะดวกสบายแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้แอร์ออโต้แล้วก็มี Paddle Shift ที่พวงมาลัยนะครับ cruise control มี diff ลง diff lock มีปรับขับ2ขับ4ตรงนี้นะครับ 4 High 4 Low ปรับที่ตรงนี้ได้เลยช่วยลงทางลาดชันพวกเนี้ยมีครบหมดนะครับ ออปชั่นบอกเลยว่าให้มา ล้นๆนะครับ เกินราคาแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับพี่ๆดูครับ traction control เตือนการชนด้านหน้า ปุ่ม Engine Start เบาะคนขับปรับไฟฟ้า มีมาให้แบบแน่นๆ เบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวย ส่วนเพจของมิตซูนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆ มันไม่มีเป็นแบบแผ่นเพจตอกไว้หน้าห้องเครื่องทุกอย่างไม่มีนะ มันจะเป็นแบบนี้เป็นสติ๊กเกอร์ที่ ทนน้ำกันน้ำกัน คือง่ายๆ ลอกยากแล้วกันนะพี่ๆนะ นี่คือแผ่นเพจมันนะครับ ส่วนซอกหัวน็อตต่างๆดูครับ เนี่ยผมให้ดูโคตรใหม่โคตรสวยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยใดๆทั้งสิ้นนะ มาดูเบาะด้านหลัง นี่ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับพี่ๆสภาพสวยสภาพใหม่นะครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งที่มีนะ ผมต้องพูดนะพี่ๆนะ มันก็คือห้องโดยสารหลังมันแคบกว่ารุ่นอื่นๆนิดนึง ถ้าเทียบ 4 ประตูด้วยกันไม่ว่า Isuzu หรือ Toyota Mitsubishi ก็จะแคบกว่านิดนึงนะครับ แต่ออปชั่นเรื่องความสบายมีแอร์มีดูดลมแอร์จากด้านหน้ามาให้นี่คือช่องตรงนี้เลยนะครับ สามารถดูดลมแอร์จากด้านหน้ามาให้ เพราะว่าถ้ากลัวว่าแอร์จะไม่ถึงประมาณนี้พี่ๆนะ แต่จริงๆมันก็ถึงนั่นแหละ แต่มันสามารถช่วยได้อีกแรงหนึ่งเลยนะครับ ก็ทำให้นั่งเย็นสบายยิ่งขึ้นนะ โอเค ส่วน จุดเว้าจุดโค้งนะครับ นี่ไททันก็เป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่ตัวก่อนแล้วนะ นี่ครับ จุดเว้าจุดโค้ง ล้อหลัง ทุกอย่างติ๊กเกอร์ 4x4 diff lock นะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังแบบตูดเป็ดนะ คล้ายๆกับ นาวาร่านะ ประมาณนั้น นี่ครับ มีตูดเป็ดตรงนี้ตำหนิเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานพวกนี้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วพี่นะ ไม่โดนสีโดนอะไรนี่ไมเวก clean ดีเซลนะครับ กล้องหลังอยู่ตรงนี้นะครับ กล้อง 360 องศา คันนี้ออปชั่นบอกเลยว่าจัดเต็มในราคาที่ย่อมเยาด้วยนะครับพี่ๆ รอบคัน นี่เซ็นเซอร์ดูครับ ตรงนี้ 2 จุด ตรงนี้อีก 2 นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 ด้านหลังอีก 4 นะครับ โคตรคุ้ม โคตรคุ้มค่าสำหรับ คนที่อยากได้รถกระบะที่ออปชั่นล้นๆนะครับมิตซูบิชิบอกเลยว่าตอบโจทย์มากในทั้งเรื่องราคา บวกลบคูณหารกับออปชั่นแล้ว ผมบอกว่ายังไงก็คุ้มสุดในบรรดารถกระบะนะครับ ยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับพี่ๆนะเป็น MITSUBISHI TRITON 2.4 GT Premium Plus นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ออโต้สีส้มคันนี้ ใครสนใจก็โทรที่เบอร์ด้านล่างนี้ครับ หรือแอดไลน์มาได้เลย สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ มาดูรถตัวจริง ทดลองขับกันได้ เดี๋ยวผมพาไปทดลองขับนะครับ ทดลองถนนจริงเลย มาลองขับ 2 ขับ 4 กันว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ก่อนซื้อรถมือ 2 ต้องทดลองขับนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เป็นคันนี้ คลิปหน้าเป็นคันไหน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ